สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องยายมงสิมาแกงเนื้อหมูติดมัน ใส่บักฟักหอม ใส่เครื่องแกง เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แกงเผ็ดหมู ใส่บักฟักหอม เอาข้างกะทิ เครื่องแกงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้างหม้อตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง น้ำกะทิที่เขาตั้งไฟไว้ เครื่องแกง พริกแกงลงไปพี่น้อง พริกแกงลงไป เคี่ยวเครื่องแกง เคี่ยวเครื่องแกงให้หอมพี่น้อง พริกแกงหอมแล้วเอาหมูลงไปคั่วพี่น้อง หมูลงไปคั่วให้หอม
สวนเขาเขียนว่า แม่ว่าเอาตักหญ้าไปถมอีกก็มาถม มันได้นี่ใส่บ่อนบ่ขามันบ่ดื้อ มองให้เห็นมันขามันได้
อย่าไปตีมันเดียว คันมันบ่ไหวก็เอามา โอ้ย ยังทำลายบรรยากาศได้อบัดนี้
แกงปลาแล้วไว้ให้กินให้แม่มากินของ
ใส่เกลือลงไปพี่น้อง เฮาบ่ได้รวนโดน มันหมูสุกง่ายพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง
เอาของอีกทีเนี่ย สิเฮียลงมาลงมา
ปรุงน้ำตาลให้ไปใส่ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยพี่น้อง รสดีลงไป รสดี ผงชูรสลงไปพี่น้อง เสียเคียงตามสายพี่น้องเอ้ย
กวนน้ำน้อยๆ
ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง
อ๋อ ของเขาเตรียมไว้ เขาบอก ก็เห็นละใบอิหยังเขา กวนน้ำน้อยๆ อยู่ใส่ละ เอาคือกูเลยมาฟักไม่เปียเนี่ยแหละ สาวอะไรมันก็เปียนี่
ใส่ใบมะกรูด แกงฟักหอมใส่หมูพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว
วันที่ 18 วันอาทิตย์ กันยายน พ.ศ. 2565 นะคะ ทางหอกระจายข่าวเฮาก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทราบอยู่สองเรื่องนะคะ เรื่องแรกนะคะ งานสังสรรค์หมู่บ้านหรือว่าจิตอาสา ที่จัดหน้าแลทุ่งล้างบ้านเฮานะคะ
หัวกะทิลงไปพี่น้ น้อง
องที่มีจิตอาสาเนาะค่ะทำความสะอาดรอบหมู่บ้านเฮาตัดหญ้ารอบบ้านหมู่ที่11เนาะค่ะทุกเส้นทางเนาะค่ะตรงนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านจะนำทีม คณะกรรมการผู้ซอยอบต ตัดหญ้ารอบหมู่บ้านเฮาทำความสะอาดเนาะค่ะในช่วงเข้าพรรษา ค่ะมื้อนี้ก็งดไปวัดมื้อนึงเนาะค่ะตัดหญ้ารอบบ้านก็ได้
ปิดหม้อไว้เล็กน้อยพี่น้อง
ค่ะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะที่มีใจศรัทธาจิตอาสาทำความสะอาดรอบหมู่บ้านบ้านเฮาให้ดูแลให้มันสวยงามเนาะค่ะให้สะอาดสะอ้านสะอาดหูสะอาดตาเนาะค่ะค่ะนำกันเนาะค่ะกับทีมงาน
ปิดหม้อไว้แป๊บนึง
ผู้ใหญ่บ้านอบตเนาะคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าอสมเนาะค่ะ ขอเชิญชวนเด้อค่ะเด้อค่ะที่นี่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ วัคซีนหมาเนาะค่ะ แม่บุญมี ค่ะ มาเอาเด้อ นางลำดวนศรีสุขนางบุญมีพรหมบุตรเนาะค่ะที่เหลืออยู่นี่ แล้วก็ เป็นนางอมรแสงร่วมเนาะค่ะ เหลืออยู่บ่หลายคนเนาะค่ะ
ดึงผ้าเอาใส่อันนั้นไหม
มารับยาเลยค่ะ
เห็นผู้ใดของแม่แบบดีเนาะบอกกระดาษแม่เก็บไป
เจ้าหน้าที่เขาอยู่เขาก็จะได้เขียนชื่อหมา หมาสีหยังก็บอกแจ้งรายละเอียดเนาะค่ะ ให้มารับนำเจ้าหน้าที่มื้อนี้เนาะค่ะ แต่เหลือบ่หลายคนละเหลืออยู่สามคนค่ะที่เหลือเขาเจ้าก็มารับเอาเบิดแล้ว
เริ่มฟดแล้วพี่น้อง
ค่ะ ให้มาเอาเด้อนางอมรแสงร่วม แล้วก็
กล้วย
พ่อสยามแสงสีคำเนาะค่ะพ่อสยามที่มาลงไว้โต
ไก่
เสียงตามสายดังมากพี่น้อง
มือมา มาเอาเด้อค่ะพ่อสยาม แล้วก็ นางบุญมีพรหมบุตร นางลำดวนศรีสุขแม่นี่ค่ะมารับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแต่ว่ายามันสิบ่อยู่กับบ้านก็เอาไว้เลยเนาะค่ะ
แกงฟักหอม อาจสิบ่เข้มข้นปานใดพี่น้องเพราะว่ากะทิบ่หลาย
หวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจเนาะค่ะมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านจะพา อบตผู้ช่วย และกรรมการหมู่บ้านและก็จิตอาสา ตัดหญ้ารอบหมู่บ้านบ้านเฮาเนาะค่ะหมู่ที่11ค่ะให้ดีสะอาดตาเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนหญ้าก็เกิดไวเนาะค่ะ แต่ทำความสะอาดรอบหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็เรื่องยา ที่สุนัขเนาะค่ะมาเอาเด้อค่ะยาบ้าแล้วก็หมาเฮาก็สิลงไว้มาเอาได้อยู่สองสามคนค่ะที่เหลือเขาเจ้าก็เอาไปเบิดแล้วค่ะ แต่เจ้าหน้าที่เขาเจ้าอยู่บ้านก็มารับได้เลยค่ะเรื่องใช้ ค่ะ ก็ ผู้อื่นบ่ได้รับออกจากเรื่องตัวเองเนาะค่ะว่าสิข้อหาหยังที่หยัง ว่าเกิดจังใดเนาะค่ะทุกท่านจะได้รับรู้นำตรงนี้ค่ะ มารับเอาค่ะเหลืออยู่สามคนที่เหลือก็เบิดค่ะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจเนาะค่ะ การทำบุญทำได้เบิดทุกอย่างนะคะ ทำได้ทำให้สะอาดเฮาสะอาดสะอาดเฮาก็เฮ็ดบุญนะคะ ค่ะถนนหนทางเฮาสกปรกเฮาก็เฮ็ดสะอาดนะคะการทำบุญทำได้ทุกอย่างนะคะ สุดท้ายนี้หัวใจเก่าเฮาก็สิสุดท้ายจากประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ
รอให้หม้อฟดหม้อเดือดสุก เฮาก็สิเอาใบโหระพาลงพี่น้อง แกงง่ายๆ พี่น้อง บักฟักหอม
เก็บไปดีใช้น้อยๆขวดยาน้ำเนี่ยก็ได้
เก็บจากต้นใหม่ๆ
ขวดน้ำแดงยาฆ่าน้ำแดงป้องเก่าไปกินแล้ว
หม้อกำลังเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง กินสะสมหัว
ไม่ได้หา
เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง แกงมีน้ำซดจักหน่อย อาจสิบ่ขลุกขลิกพี่น้อง แกงให้มีน้ำซด
กินแล้ว มันกินอะไรนี่ ได้เรื่องของเขากินแล้ว นี่เห็นเขากินไม่กิน แค่เนาะเนี่ยส่วนนี้ หา
บักฟักเปียแล้วพี่น้อง เอาพริกลงไป โหระพาลงไปพี่น้อง เฮียนใกล้กันพี่น้องเอ้ย ไปเสียงหยัง ไปเสียงหยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แกงบักฟักเฮา ตบท้ายด้วยหัวกะทิพี่น้อง หัวกะทิ หัวกะทิลงไป เสร็จเรียบร้อย ตักใส่หม้อเด้อพี่น้องใส่ถ้วย พี่น้อง เสร็จแล้วแกงฟัก บักฟักแกงแบบบ้านๆเฮา แกงแบบบ้านๆเฮากินง่ายๆ เสร็จเรียบร้อย พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงบักฟักหอม ใส่หมูติดมันของเฮาแกงเผ็ดพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ